ในยามเย็นของวันหยุดสุดสัปดาห์ บ้านหลังเล็กที่เต็มไปด้วยเสียงลมพัดผ่านต้นไม้หน้าบ้านควรจะสงบสุข แต่กลับดังไปด้วยเสียงเกมจากมือถือของลำไย เด็กสาววัยสิบแปดปีนั่งเอนหลังอยู่บนโซฟา สายตาจ้องจอมือถือไม่กระพริบ นิ้วทั้งสองมือกดหน้าจออย่างคล่องแคล่ว เกมที่เธอกำลังเล่นอยู่เข้าสู่ช่วงตัดสินแพ้ชนะ สีหน้าของลำไยจริงจังเสียยิ่งกว่าเวลาทำข้อสอบปลายภาค ลำไย เสียงแม่สุดาดังมาจากครัว ตะโกนแทรกความเงียบที่มีแต่เสียงเกม ไปอาบน้ำได้แล้ว ลำไยขมวดคิ้วเล็กน้อย มือยังคงขยับกดหน้าจอไม่หยุด อีกแป๊บนะแม่ ขออีกตาเดียว แม่สุดาโผล่หน้าออกมาจากครัว มองลูกสาวด้วยสายตาที่มีทั้งความเหนื่อยใจ และเอาจริง ลำไยแม่ไม่พูดซ้ำนะ ถ้าหนูยังไม่ลุกตอนนี้ แม่จะปิด ไวไฟ คำพูดนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่าลงกลางใจลำไย เธอหยุดนิ่งทันที แม้แต่มือที่กำลังจะกดปุ่มเกมยังค้างกลางอากาศ หัวใจเต้นแรงเหมือนเวลาที่เธอเกือบแพ้ในเกม แม่ ลำไยอดครวญ เสียงสูงจนเกือบกลายเป็นเสียงร้อง หนูกำลังจะชนะอยู่แล้ว แม่สุดาเดินออกมาจากครัว ยืนกอดอกตรงหน้าโซฟา งั้นแม่จะให้เวลาหนึ่งนาที ถ้ายังไม่ลุกแม่กดปิดแน่ ลำไยขมวดคิ้วจนแทบชนกันเธอหันไปมองแม่สุดา แล้วหันกลับมามองมือถือ ราวกับต้องเลือกระหว่างเกมที่รักกับ Wi-Fi ที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของชีวิต ก็ได้ ลำไยลุกพรวดพราดขึ้นจากโซฟา วางมือถือบนโต๊ะอย่างไม่เต็มใจ หนูไปก็ได้แม่ แต่ขอให้รู้ไว้นะว่านี่มันไม่แฟร์เลย แม่สุดายิ้มมุมปาก เลิกคิ้วเล็กน้อยพลางพูดด้วยน้ำเสียงติดตลก ไม่แฟร์ยังไงล่ะลูก อาบน้ำแค่ไม่กี่นาที Wi-Fi ก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้หายไปไหน ลำไยเบ้ปากแล้วเดินเข้าห้องน้ำไป เสียงปิดประตูดังสนั่นราวกับแสดงความไม่พอใจ แต่แม่สุดากลับหัวเราะเบาๆพลางส่ายหน้า คราวนี้รู้ซะบ้างว่าใครใหญ่กว่า Wi-Fi แม่สุดาพูดกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะเดินกลับไปทำกับข้าวในครัวต่อ ในห้องน้ำ ลำไยยืนมองกระจก สบู่และแชมพูวางเรียงอยู่ตรงหน้า เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ แม่เล่นเกมตัด Wi-Fi แบบนี้หนูต้องหาทางแก้เกมให้ได้ เกมในชีวิตจริงครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เสียงน้ำกระทบพื้นดังลอดออกมาจากห้องน้ำ ลำไยที่กำลังอาบน้ำได้แต่บ่นอุบอิบในใจ มือหยิบขวดแชมพูขึ้นมาบีบ แต่สิ่งที่ออกมามีเพียงเสียงลม ฟี ไม่มีแชมพูสักหยด แย่แล้ว หมดได้ไงเนี่ย ลำไยหันไปมองรอบๆอย่างตื่นตระหนกก่อนจะตะโกนออกมาสุดเสียง แม่ แชมพูหมด แม่สุดาที่กำลังยืนคนหม้อแกงในครัวถึงกับชะงัก เธอตะโกนตอบกลับไป ก็ไปเอาขวดใหม่ในตู้สิลูก ลำไยเบ้ปาก แม่จ๋าหนูกำลังอาบน้ำจะให้หนูเดินไปเปิดตู้ทั้งตัวเปียกแบบนี้เหรอ แม่สุดาถอนหายใจยาว เดินออกมาจากครัวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยใจ เธอเปิดตู้หยิบขวดแชมพูใหม่แล้วเดินไปที่หน้าห้องน้ำ เปิดประตูสิแม่จะส่งให้ ลำไยเปิดประตูแง้มเล็กน้อยพอให้มือยื่นออกมาได้ ส่งมาเลยจ้าแม่สุดาที่รัก แม่สุดาส่งขวดแชมพูเข้าไปพร้อมสายตาขำขัน นี่แหละ ผลของการไม่เช็คของก่อนใช้งานจำไว้ ลำไยรับแชมพูมาพร้อมหัวเราะเบาๆ แม่ก็พูดไป หนูไม่ใช่แม่บ้านมือโปรเหมือนแม่นี่ เธอปิดประตูห้องน้ำแล้วเริ่มบีบแชมพูออกมา สุดท้ายเธอก็ได้อาบน้ำต่อ แต่เมื่อเริ่มล้างฟองออก กลับพบว่าแรงดันน้ำจากฝักบัวเริ่มลดลงอย่างน่าแปลก อ้าว น้ำจะหมดอีกแล้วเหรอ แม่ น้ำไหลเบา แม่สุดาแทบจะยกมือกุมขมับ เธอเดินไปเปิดวาล์วน้ำที่หน้าบ้านแล้วตะโกนกลับ ลืมเปิดวาล์วไว้ ครั้งหน้าจำไว้นะ ไม่ใช่เรื่องให้แม่ทำทุกอย่าง ลำไยถอนหายใจเบาๆในใจคิดว่าแม่ทำทุกอย่างเหมือนเจ้านายควบตำแหน่งคนดูแลระบบบ้าน เธอยืนรอให้น้ำกลับมาแรงเหมือนเดิมก่อนจะล้างตัวจนสะอาดเรียบร้อย เมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่าง ลำไยก็เปิดประตูออกมาพร้อมเสียงดัง แม่ อาบน้ำเสร็จแล้วนะ แม่สุดาที่กำลังนั่งดูโทรทัศน์หันมามองลูกสาวด้วยสายตาเอือมระอา คราวนี้หมดปัญหาแล้วใช่ไหม ลำไยยิ้มแย่แย่ หมดแล้วจ้าแม่ขอโทษที่ทำให้วุ่นวายไปหมด แม่สุดาหัวเราะเบาๆ พลางส่ายหน้า แค่เรื่องอาบน้ำบ้านก็ป่วนได้ขนาดนี้ เฮ้อชีวิตแม่ ทั้งคู่มองหน้ากันแล้วยิ้มออกมา แม้จะวุ่นวายแต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ยากจะหาที่ไหนมาแทนได้ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ลำไยก้าวออกจากห้องน้ำด้วยผ้าขนหนูพันตัวแบบลวกๆ น้ำหยดตามพื้นเป็นทาง เธอรีบวิ่งตรงไปที่โซฟา มือเอื้อมคว้ามือถือที่วางอยู่บนโต๊ะทันที เดี๋ยว เสียงแม่สุดาดังขึ้นจากด้านหลัง ทำเอาลำไยชะงักเหมือนคนถูกหยุดเวทมนต์ เธอค่อยๆหันไปมองแม่สุดาที่กำลังยืนมองด้วยสายตาดุดัน อะไรอีกล่ะแม่ หนูก็อาบน้ำเสร็จแล้วไง ลำไยพูดพร้อมทำหน้ามุย มือยังจับมือถือไว้แน่น แม่สุดาชี้ไปที่ผมที่ยังเปียกชุ่ม ดูหัวตัวเองสิ ผมยังเปียกเป็นน้ำขนาดนี้ ถ้าเล่นมือถือแล้วมันพังขึ้นมาจะโทษใคร ลำไยถอนหายใจเฮือกใหญ่ โธ่ แม่ แค่เปียกนิดเดียวเองไม่พังง่ายๆหรอก แม่สุดายังคงยืนจ้องอยู่แบบไม่ลดละ สายตาเธอเหมือนจะสื่อว่า ไม่เช็ดก็อย่าหวังว่าจะได้เล่น โอเคโอเค ลำไยยอมแพ้ในที่สุด เธอเดินไปหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กมาซับผมอย่างไม่เต็มใจระหว่างที่เช็ดผม เธอพึมพำกับตัวเอง ทำไมชีวิตหนูต้องยากขนาดนี้ แค่เล่นมือถือก็ยังต้องผ่านด่านแม่อีก แม่สุดาหัวเราะในใจแต่ยังคงรักษาท่าทีเคร่งขรึม นี่ไม่ใช่เรื่องยากนะลูก มันเป็นเรื่องของความเรียบร้อยและการดูแลตัวเอง เมื่อเช็ดผมจนพอแห้ง ลำไยก็รีบวิ่งกลับไปนั่งบนโซฟา มือคว้ามือถือทันที แต่แม่สุดาก็ไม่ยอมปล่อยผ่านง่ายๆ เธอเดินเข้ามาใกล้และยืนกอดอก อย่าลืมทาครีมด้วยนะ หรือจะให้แม่ช่วยบอกอีก ลำไยเงยหน้าขึ้นมองแม่ด้วยสายตาที่ทั้งอ้อน และเบื่อ แม่ พอเถอะ หนูขอแค่เล่นมือถือแป๊บเดียวเอง แม่สุดาเลิกคิ้ว ถ้าจะขอแบบนี้ก็ไปทำตัวให้เรียบร้อยก่อน แล้วแม่จะไม่ว่าอะไรเลย ลำไยรู้ดีว่าแม่ของเธอไม่ใช่คนที่จะยอมอ่อนข้อให้ง่ายๆ เธอจึงลุกขึ้นอย่างหงุดหงิดเล็กน้อย ก่อนเดินไปหยิบครีมมาทาลวกๆที่หน้าและแขน โอเค หนูพร้อมแล้ว ลำไยประกาศเสียงดังแล้วกลับมานั่งที่โซฟาอีกครั้ง แม่สุดาส่ายหน้า ถ้าหนูทำแบบนี้ตั้งแต่แรกชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะลูก ลำไยไม่ตอบอะไรเอาแต่มองจอมือถือและเริ่มเล่นเกมของเธอต่อ แต่ในใจเธอกลับคิดว่า แม่ไม่ยอมง่ายๆแบบนี้หนูต้องหาวิธีพลิกเกมให้ได้ แม่สุดามองลูกสาวด้วยสายตาเอ็นดูแต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คราวนี้ถ้าลำไยจะลองท้าทายกฎอีก แม่ก็พร้อมรับมือ สงครามเล็กๆระหว่างแม่ลูกคู่นี้ยังคงดำเนินต่อไป โดยไม่มีใครยอมแพ้กันง่ายๆ หลังจากความวุ่นวายรอบเย็นเริ่มสงบลง ลำไยนั่งอยู่บนโซฟาอย่างสงบ หรืออย่างที่แม่สุดาคิดว่าเธอสงบ เธอเลื่อนหน้าจอมือถือเล่นเกมไปพลางๆ แต่ในหัวกลับคิดหาวิธีเอาชนะกฎเหล็กของแม่ เสียงทีวีในห้องนั่งเล่นเปิดอยู่เบาๆ แม่สุดากำลังดูละครตอนค่ำอย่างเพลิดเพลิน เธอถือถ้วยน้ำชาอยู่ในมือดูเหมือนว่าสงครามประจำวันจะจบลงแล้ว แต่สำหรับลำไยมันเป็นเพียงการพักรบ ลำไยวางมือถือแล้วหันไปยิ้มกว้างให้แม่ แม่จ๋า แม่สุดาละสายตาจากหน้าจอโทรทัศน์ มองลำไยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง อะไรอีกล่ะลูก หน้าตาแบบนี้ไม่เคยมีเรื่องดีเลย ลำไยหัวเราะเล็กน้อย แหม แม่พูดสนูดูเหมือนวายร้ายเลย หนูแค่อยากคุยกับแม่นิดหน่อย แม่สุดาวางถ้วยน้ำชาลงบนโต๊ะ คุยเรื่องอะไรล่ะ ลำไยสูดหายใจลึกก่อนเริ่มเจรจา คือ หนูว่ามันไม่แฟร์เลยนะที่แม่ตั้งกฎเยอะขนาดนี้ อาบน้ำเช็ดผมทาครีมพอเสร็จก็ยังต้องมานั่งเช็คว่าถูกต้องตามระเบียบแม่อีก แม่สุดายิ้มมุมปาก ไม่แฟร์ยังไงล่ะลูก กฎที่แม่ตั้งมันก็เพื่อให้หนูดูแลตัวเองได้ดีขึ้นเท่านั้น ลำไยรีบโต้กลับ แต่บางทีมันเยอะไป หนูอยากมีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง แบบว่า ไม่ต้องถูกควบคุมตลอดเวลา แม่สุดามองลำไยด้วยสายตาครุ่นคิด งั้นเหรอ แล้วถ้าแม่ปล่อยให้หนูจัดการตัวเอง หนูจะรับผิดชอบทุกอย่างเองได้แน่นะ ลำไยพยักหน้าแรงจนผมที่แห้งเกือบสะบัดโดนหน้าตัวเอง แน่นอน หนูโตแล้วนะ แม่ควรให้โอกาสหนูพิสูจน์ตัวเองบ้าง แม่สุดานิ่งคิดไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ถ้าอย่างนั้นเรามาตกลงกัน แม่จะไม่ตามดูแลหนูมากเหมือนเดิม แต่มีเงื่อนไขว่า หนูต้องทำทุกอย่างที่แม่สอนให้ครบเองทุกวัน ถ้ามีอะไรที่หลุดแม่กลับมาคุมเหมือนเดิมทันที ลำไยตาโต เงื่อนไขโหดไปไหมแม่ อย่างน้อยขอให้มีสิทธิ์ต่อรองบ้าง แม่สุดายิ้มอย่างมีชัย งั้นแม่ให้สิทธิ์หนูหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ที่จะขอ ยกเว้นกฎได้หนึ่งข้อ แต่ต้องแจ้งแม่ล่วงหน้าก่อนไม่ใช่มาใช้ตอนเกิดปัญหาแล้ว ลำไยคิดอยู่สักพักก่อนจะยิ้มออกมา ตกลง หนูจะทำให้แม่เห็นเองว่าหนูดูแลตัวเองได้ แม่สุดามองลูกสาวด้วยสายตาที่ยังไม่เชื่อสนิท งั้นเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า และแม่จะจับตาดูว่าเธอจะทำได้ดีแค่ไหน ลำไยพยักหน้าหนักแน่น แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนเพิ่งก้าวเข้าสู่สนามรบที่เต็มไปด้วยกับดัก แต่เธอมั่นใจว่าเธอจะพลิกเกมได้ ในค่ำคืนนั้นลำไยกลับไปนั่งวางแผนการรับมือกฎเหล็กของแม่ในหัว ส่วนแม่สุดานั่งจิบชาอย่างสบายใจ เธอรู้ดีว่าเด็กสาวคนนี้อาจจะมีแผนซ่อนอยู่ แต่สุดท้ายกฎของแม่ก็คือกฎที่ไม่มีใครล้มได้ง่ายๆ สงครามแห่งการเจรจาเพิ่งจะเริ่มต้น ใครจะเป็นฝ่ายชนะในศึกนี้ต้องรอติดตามต่อไป ยามเช้าของวันใหม่มาถึงพร้อมกับเสียงนกที่ร้องอยู่หน้าบ้าน ลำไยตื่นขึ้นมาพร้อมความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม เธอจำได้ดีว่าการเจรจาเมื่อคืนคือจุดเริ่มต้นของแผนพิสูจน์ตัวเอง วันนี้จะไม่มีข้อผิดพลาดแน่นอน ลำไยพึมพำกับตัวเอง ขณะที่เปิดประตูออกจากห้องนอน เมื่อเดินลงมาชั้นล่างเธอเห็นแม่สุดานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร พร้อมกาแฟแก้วโปรดและกองเอกสารอะไรบางอย่าง เธอดูตั้งใจจนไม่ทันได้สังเกตว่าลำไยมาถึง แม่ทำอะไรอยู่นะลำไยเอ่ยถามพร้อมเดินเข้าไปใกล้ แม่สุดาสะดุ้งเล็กน้อยก่อนรีบเก็บเอกสารพวกนั้นเข้าแฟ้ม แค่จัดการงานบ้านนิดหน่อยนะลูกมีอะไรกินในครัวแล้วใช่ไหม ลำไยมองแม่ด้วยความสงสัยแต่ก็ไม่ได้ถามต่อ เธอเดินไปตักข้าวต้มในหม้อก่อนนั่งลงกินอย่างเงียบๆ แต่ความสงสัยเริ่มกัดกินในใจ ทำไมแม่ต้องแอบซ่อนอะไรบางอย่าง หลังจากกินเสร็จ ลำไยก็เริ่มต้นวันใหม่ตามกฎเหล็กที่เธอต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เธออาบน้ำเช็ดผมทาครีม และเก็บห้องตัวเองเรียบร้อยก่อนจะออกไปเล่นมือถือในห้องนั่งเล่น แต่ในหัวของเธอยังคงคิดวงเวียนถึงเอกสารที่แม่สุดารีบซ่อน เมื่อความอยากรู้อยากเห็นพุ่งสูงสุด ช่วงบ่ายของวันลำไยเห็นแม่สุดาเดินออกไปตลาด เธอจึงฉวยโอกาสสำรวจแฟ้มเอกสารที่วางไว้บนโต๊ะเมื่อเช้า ไม่ใช่การแอบดูแค่เช็คดูว่าแม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ลำไยปลอบตัวเองขณะเปิดแฟ้ม ในแฟ้มมีทั้งใบเสร็จรายจ่ายของบ้านรายการซื้อของต่างๆ และรูปถ่ายใบหนึ่งมันเป็นรูปเก่าที่แม่สุดายังเด็ก และยิ้มอยู่กับกลุ่มเพื่อนสาวที่แต่งตัวเหมือนชุดนักร้อง หรือทีมเต้นอะไรสักอย่าง นี่แม่เคยเป็นนักร้องเหรอ ลำไยพูดออกมาเสียงดังโดยไม่ตั้งใจ ในซองเอกสารยังมีจดหมายเก่าๆ ที่เขียนด้วยลายมือสวยงาม สุดาพวกเราคิดถึงเธอมาก กลับมาเต้นกับเรานะ ข้อความในจดหมายทำให้ลำไยยิ่งงุนงง ก่อนที่เธอจะได้ค้นหาอะไรเพิ่มเติม เสียงรถมอเตอร์ไซค์ของแม่ก็ดังมาจากหน้าบ้าน ลำไยรีบเก็บทุกอย่างกลับเข้าที่เดิมอย่างลวกๆ แล้วนั่งลงบนโซฟาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลำไย ลูกทำอะไรอยู่ แม่สุดาถามขณะเดินเข้ามาในบ้าน ไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่นั่งเล่นเกม ลำไยตอบเสียงเรียบแต่ในใจกลับเต้นแรง แม่สุดาเดินมาหยิบแฟ้มเอกสารที่วางไว้บนโต๊ะ และหยุดมองลูกสาวอยู่ครู่หนึ่ง ลำไย เธอพูดเสียงนิ่ง ลูกไปเปิดดูเอกสารของแม่ใช่ไหม ลำไยสะดุ้งสุดตัว เออ แม่รู้ได้ไง แม่สุดายิ้มอย่างรู้ทัน เพราะแฟ้มมันไม่เรียบร้อยเหมือนที่แม่วางไว้ตอนเช้า ลำไยก้มหน้าเหมือนเด็กทำผิด หนูขอโทษค่ะ หนูแค่สงสัยว่ามันคืออะไร แม่สุดาถอนหายใจยาวก่อนนั่งลงข้างลำไย ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ไม่โกรธ แต่สิ่งที่หนูเห็นมันเป็นเรื่องในอดีตของแม่ แม่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เพราะมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตปัจจุบันของเรา แม่เคยเป็นนักร้องจริงๆเหรอ ลำไยถามอย่างอยากรู้ แม่สุดาพยักหน้า ใช่ตอนนั้นแม่เคยอยู่ในวงเต้น และร้องเพลงกับเพื่อนๆ ชีวิตสนุกมาก แต่หลังจากแต่งงานกับพ่อของลูก แม่เลือกที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อสร้างครอบครัว แล้วแม่ไม่เสียใจเหรอ ลำไยถามด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แม่สุดาส่ายหน้า ไม่เลย ลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตแม่ ถึงจะมีช่วงเวลาที่คิดถึงอดีต แต่แม่ก็มีความสุขกับชีวิตที่มีลูก ลำไยยิ้มออกมาพร้อมน้ำตาคลอ หนูจะเป็นเด็กดีของแม่เองค่ะต่อไปหนูจะไม่ทำตัวขี้เกียจแล้ว แม่สุดาโอบกอดลำไยแค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วลูก และในวันนั้น สายสัมพันธ์แม่ลูกที่ดูเหมือนจะเป็นสงครามเล็กๆกลับกลายเป็นความเข้าใจกันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความลับของแม่สุดาอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของแม่ ที่มีต่อลูกสาวของเธอ